แตกแล้วไหมครับนี่เห็นไหม
ตุ่มๆ
มีตุ่มๆนี่แตกหมดแล้วครับ นะอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นไซส์หกคูณสิบสองนะครับของเรานี่นะครับแต่มันมีใหญ่ๆยักษ์เดี๋ยวไปดูครับผมมีแยกไว้เพราะมันใส่ถุงไม่ได้นะครับ อ้าวมาดูต่อครับ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราสวนไผ่ Nanaaphan หนองชะอมปราจีน อันนี้จะให้ดูเรื่องเหง้าครับอ่าศาสตร์เรามาดูครับอันนี้เหง้าไผ่ซางหม่นนะครับหลังจากที่เราขนมาจากแปลงผู้ผลิตนะครับก็มาจากลุงสำราญมั่งมาจากโดงมั่งของโดงเสร็จไปแล้วทีนี้ของลุงสำราญครับนี่ฝีมือของลุงเขาโอ้โหสวยเลย นะครับเราก็พอได้ของมาปุ๊บ ชุดนี้มาแปดร้อยนะครับเที่ยวหนึ่งอ่ะขนได้ประมาณแปดร้อย เก้าร้อยไอ้เที่ยวที่แล้วได้แปดร้อยแต่ผมคิดว่าจะถึงพันเนี่ยได้นะครับไปเสริมแหนบมาแล้วนะครับก็อันนี้ก็คือเรามาได้ปุ๊บเราก็มาวางนี้เลยใหม่ๆเราเริ่มต้นใหม่ๆนะช่วงแรกๆเราก็เล่นเอาขุยมะพร้าวเอาขี้เลื่อยไผ่หมกตอนนี้เก่งขึ้นเก่งขึ้นคือทำงานหยาบคือลดน้ำอย่างเดียวเลยก็โอเคครับเพราะว่ามันชุ่มไงครับมันชุ่มลดน้ำวันหนึ่งเช้าเย็นเช้าเย็นก็ไม่มีปัญหาแล้วครับแล้วเราก็ใส่ อันนี้ใส่ประมาณสามวันก็เสร็จแล้วนะครับเนี่ยแปดเก้าร้อยเนี่ยสามวันก็เสร็จ ลุยตั้งแต่เจ็ดโมงยันนู่นแล้วประมาณทุ่มหนึ่งนะสามคนจริงๆสองคน สองคนครึ่งไอตัวเล็กๆมันก็ ใส่เล่นบ้างนะครับอันนี้ก็คือสภาพนะครับที่มานะครับอ่าให้ดูนะทีนี้ทีนี้อ้าวดูอีกทีหนึ่งว่าเวลาเราได้มาเนี่ยมันมีหลายไซส์ปกติเราจะใส่หกคูณสิบสองไซส์ทั่วไปนี่นะเราจะใส่ถุงหกคูณสิบสองแต่ถ้าเป็นเหง้าใหญ่ยักษ์แบบนี้อ่ะตัวอย่างอย่างนี้นะมันใส่ถุงไม่ได้ อย่างนี้นะ ถุงไม่ได้ปกติใส่ไม่ได้เราก็จะต้องใส่ถุงอีกแบบหนึ่งคือเจ็ดคูณสิบห้าครับ นะยักษ์ยักษ์อย่างเนี้ยซึ่งมีเยอะไหมก็ประมาณไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเจอนะบางที สามเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในเกณฑ์นี้นี่นี่นี่มันใส่ถุงไม่ได้มันใหญ่มาก อย่างเงี้ยครับ นะก็จะเจอแบบนี้บ้างนะครับดูนี่ ก็ตัดมาสวยงาม นะไม่ต้องมาโอเคอันนี้ก็ อ่าอันนี้คือมาพักไว้อย่างนี้นะครับเรามาถึงที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะประมาณตอนเย็นมาถึงนะครับอ่าขึ้นประมาณสักเที่ยงขึ้นนะแล้วเดินทางมาประมาณห้าชั่วโมงก็มาถึงแล้วก็ลงไว้อย่างนี้แล้วก็พักไว้สามวันสี่วันที่มันอยู่สภาพนี้นะแต่อยู่ในร่มนะครับนี่อยู่ในร่มอ่าอันนี้ก็จะ คัดอีกไซส์หนึ่งนะครับแต่วันทั้งหมดมันก็ใส่ถุงหกคูณสิบสองหมดเลยอ่านี่ครับนี่ครับมาดูครับนี่ถ้าเกิดมันใหญ่ยักษ์แบบนี้นะเราเจอแบบนี้อ่าให้เห็นนะครับนนนดูผู้ผลิต ผู้ผลิตเห็นไหมครับ มีผู้ผลิตนะนั่น อ่านี่อันนี้เราใส่อย่างนี้ดูดูนะครับดูดูดู อ่าดูนะครับอันนี้เมื่อกี้ที่บอกไปสาธยายไปอ่ะย้อนมาอีกทีนึงอันนี้ก็คือเป็นอ่าที่เราจะใส่นะครับ ใส่แบบนี้นะครับใส่ไว้อ่าดูวิธีการไปดูวิธีการหน่อยไปโฟกัสวิธีการก่อนแล้วเริ่มตั้งแต่ต้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวรออีกถุงหนึ่งอ่าอันนี้มาดูครับนี่นี่สายยักษ์ เทียบกันหน่อย <laughs> อ้าวอ่ามาดูครับวิธีการเขาทำนะครับทำยังไง ก็คือเป็นเรื่องง่ายๆแหละครับ ง่ายๆนะครับเอาใส่ไปก่อนประมาณอ่า สามส่วนสองส่วนนะใส่ลงไปอันนี้ถุงหกคูณสิบสองนะ อ่าเห็นไหมครับใส่ไปก่อนสัก สักสอง สองส่วน เอาหนึ่งส่วนสามแล้วกันอ้าวแล้วก็ยัดเข้าไปพลัว นะครับแล้วก็ใส่ต่อ อันนี้เราก็มีตัว hopper เล็กๆ hopper เล็กๆตักเข้าไปใส่เห็นไหมครับ ใส่เสร็จแล้วทำยังไงกระแทกกระแทกให้มันแน่นเพื่อว่ามาตรฐานคือยกแล้วไม่หลุดนะครับ ยกแล้วไม่หลุดอ่าเห็นไหมครับนี่กระแทกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ กระแทกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อ่าแล้วก็ใส่อีกทีหนึ่ง นี่แค่นี้เองแต่ส่วนผสมอันนี้ก็บอกไปแล้วเนาะอ่ะบอกอีกทีก็ได้มีขุยดำสี่ส่วนมีหน้าดินหนึ่งมีขี้เลื่อยไผ่หนึ่งขี้ไก่ขี้วัวหนึ่งส่วนนะเลือกแล้วแต่ว่าจะเอาอะไรนะครับแต่ขี้เลื่อยดำ ขี้ขี้ขี้เถ้าดำสี่ส่วนอ้าวเห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับนี่หนึ่งส่วนนี่หนึ่งส่วนเหมาละเหมาต้นเนี้ยใส่เนี่ยใส่นี้นะนี่อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกัน ก็ไม่ถึงขนาดว่าช้ามากวันวันหนึ่งถ้าเกิดตั้งใจวันหนึ่งก็ร่วมร่วมพันบาทถ้าไม่ทำรายวันนะทำเหมาทั้งหมดเลยนี่นะแต่ก็เหนื่อยหน่อยเพราะว่าจากนี้ไปพอเสร็จแล้วไปไหนต่อเดี๋ยวเราไปตามดูนู่นเลยไปนี่ขึ้นรถอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเนี่ยขึ้นรถเราไม่ใช้รถเข็นแล้วสายไหมใหม่เนี่ยมีแบบนี้เราก็ใช้ตัวนี้แทนเอาเอาของเนี่ยขึ้นไปแล้วก็ไปพักไว้พักเลี้ยงไว้ประมาณสามเดือนครับเดี๋ยวเราไปดูกันไป วันก็มาลดน้ำครับแต่ว่าคือใหม่ๆเนี่ยเราไว้ในที่ร่มก่อนนะครับไว้ในที่ร่มหนึ่งเดือนจากนั้นเราก็ต้องเปิดทีแรกตรงนี้มันเป็นแดดครับเราก็ใช้สแลนปิด ใช้สแลนปิดพอมันติดดีหนึ่งเดือนเราก็เปิดเห็นไหมครับนี่เปิดเสร็จแล้วก็ทุกวันก็รดน้ำผมรดวันละวันละครั้งเองครับ นะวัดวันละครั้งครับแต่รดให้ชุ่มนี่อย่างนี้นะ อ่าลองดูสภาพครับ อันนี้เป็นไผ่ของชุดหนุ่มชื่อโด่งนะครับชุดนี้ก็สิบห้าวันครับหลังจากขุดออกมาแล้วเราก็ใส่ถุงอะไรเนี่ยประมาณสิบห้าวัน บวกลบไม่เกินวันสองวันครับนี่เห็นไหมครับก็พร้อมแล้วแทบไม่มีตายเลยมีตายก็น่าจะไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้ครับถ้าเกิดขุดมาได้ดีนะครับดูแตกแล้วไหมครับนี่เห็นไหม
ตุ่มๆ
มีตุ่มๆนี่แตกหมดแล้วครับ นะอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นไซส์หกคูณสิบสองนะครับของเรานี่นะครับแต่มันมีใหญ่ๆยักษ์เดี๋ยวไปดูครับผมมีแยกไว้เพราะมันใส่ถุงไม่ได้นะครับ อ้าวมาดูต่อครับ จะค่อนข้างร่มจริงๆถ้าจะให้ดีต้องแดดแต่ว่าอันนี้มันพื้นที่มันไม่พอก็เอาไว้ในร่มไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆย้าย นะครับ อ่าทีนี้จะให้สังเกตดูนะครับ อ่าอันนี้ถุงใหญ่ยักษ์ ถุงใหญ่ยักษ์ครับมาดูครับนี่คือถุงที่ผมบอกว่าเจ็ดคูณสิบห้านะให้สังเกตนะครับไผ่ซางหม่นเนี่ยพอเราตัดแบบนี้เราจะเห็นอะไรรู้ไหมครับเห็นความหนา ความหนาเนื้อหนาของไผ่ครับหนาบึกเลยครับเห็นไหมฮะนี่คือเป็นที่ครองใจของตลาดเพราะว่าลำมันตรงแล้วก็หนา นี่คือสิ่งที่เป็นจุดเด่นของไผ่พันธุ์นี้ลำตรงจัดการง่ายนะครับอ้าวเราดูนั่นก็นั่นก็ใหญ่เหมือนกันอ้าวมาดูครับ นี่อันนี้ก็ไซส์บิ๊กเบิ้มที่มันมันไม่สามารถใส่ถุงเล็กได้ก็ก็จับมาใส่ถุงใหญ่นะครับ อันนี้ก็อาจจะหมายความว่าถ้าเกิดใครใครจองก็เราก็อาจจะมีเอาเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ให้บ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่อย่างว่าแหละไม่เกินสามประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเจอแบบนี้นะครับมันจะใหญ่มากก็ทำงานค่อนข้างจะลำบากนิดนึงเราก็ต้องมาไซส์ใหม่อ่ะถ้าเกิดท่านใดไม่ได้มาเองเวลาส่งไปรษณีย์นะอันนี้จะลำบากมากเพราะว่าน้ำหนักมันเยอะครับ นะเราใส่ไปรษณีย์นี่อ่ะเดี๋ยวพูดเสริมไปเลยก็ได้ว่าส่วนใหญ่เราจะส่งได้แค่ห้าครับเต็มที่เลย ถ้าหาเล็กๆหน่อยเนี่ยก็อาจจะได้ถึงแปดแต่ต้องหาเล็กครับหาเล็กที่จะส่งได้คือแบบนี้ครับนี่อย่างเงี้ยส่งได้ครับแปดเนี่ยพอได้แต่ส่วนใหญ่ถ้าใช้ใช้แบบนี้ส่วนใหญ่จะห้าครับ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านใดที่ไม่ไม่ได้เดินทางมาบางครั้งก็ก็ก็ต้องไม่ว่ากันนะก็ต้องได้ไซส์เล็กไปนะครับ อ่าแล้วก็เจอบางทีแปลกๆแบบนี้นะครับอันนี้ก็น่าลุ้นนะครับถ้ามันเป็นแบบนี้ทั้งหมด นะ อ่าบางคนเรียกตาพระศิวะบางคนเรียกจระเข้ขบฟันนะเดี๋ยวยังไงเราก็มาลุ้นต่อครับอันนี้ต้องใส่ผมต้องแยกไว้แล้วถ้ามันเกิดพิการแบบนี้แล้วมันเป็นพิการทั้งกอล่ะ เออก็น่าสนนะแต่นี้จะต้องแยกไว้นะเนี่ยยังไม่ขายอันนี้ บางคนเรียกตาพระศิวะบางคนเรียกจระเข้ขบฟันอันนี้ของซางหม่นนะเอ๊ะเขาท่าดีนะ อ่าโอเคแต่ว่าเราก็ลุ้นต่อแล้วถ้าจะให้ดีมันต้องเป็นยาวๆไม่ใช่เป็นกระจิ๋วเดียวมันก็ไม่มีมูลค่าอะไรอ่าแม่นกก็มีครับไซยักษ์ครับไปดูครับ ไซยักษ์ อ่าเห็นไหมครับนี่ โอ้ไซยักษ์ นี่ที่ผลิตไว้ อ้าวทั้งหมดนี่ทั้งหมดนี่มันตกประมาณ สามพัน สี่พัน ปีนี้เราตั้งเป้าไว้อย่างน้อยสักหมื่นถึงสองหมื่นแต่เราก็ไม่รู้นะว่ามันจะ จริงๆของมันเกินแปลงของเราเองไม่ได้ซื้อใครเนี่ยสองหมื่นกว่าได้อยู่แล้วแต่ปัญหาคือแรงงานครับ แรงงานผมมันไม่พอ นะเคยมีตั้งเก้าเดี๋ยวนี้เหลือสองและลุงกลมขนาดมันลุยเองช่วยทุกอย่างก็ไม่ยังไม่ทันนะครับ ก็ไม่เป็นไรเอาเท่าที่ได้นะครับทีนี้ท่านใดที่สนใจนะครับตอนนี้เราเปิดให้จองนะครับมีอยู่ท่านหนึ่งเลยอยู่นครพนมนนเอาพันหกร้อยต้นซึ่งต้องไปสิบล้อเลยครับนะครับก็มีของครับ มีของแต่ว่าถ้าเกิดท่านนี้เอานี่ผมมีอยู่ประมาณ สามพัน กว่านี่แทบจะเหลือครึ่งเดียวเองแต่มันก็มีหลายท่านครับแบบนะก็ก็เป็นแบบนี้ครับนี่นี่นี่สภาพที่เราเลี้ยงนี่ของเมื่อวานนี้เองนะครับยังไม่เห็นอะไร อ่าอันนี้คือให้เห็นสภาพการทำงานจริงนะครับ สภาพการทำงานจริงคืออันนี้เนี่ยเป็นความผิดพลาดของการผลิตเหง้าไผ่นะครับนี่เป็นไผ่ทั้งหมดทั้งหมดเลยนะ อันนี้คือเกิดอะไรขึ้น อ่าหลักเลยคืออ่อนเกินครับถ้าเราตัดอ่อนเกินนี่นี่นี่เห็นปัญหาครับแต่เราขออนุญาตไม่บอกนะก็ต้องรู้ว่าถ้าเราจะขุดเนี่ย นะ เอาหนึ่งปีแต่ว่าจริงๆอะประมาณสักแปดเดือนหรือหกเดือนเนี่ยถ้าเกิดมันแตกใบขิงนะ คือทฤษฎีนะครับว่าแตกใบแล้วเนี่ยพุ่งไปสุดปลายแล้วเนี่ยนะให้แตกหกเดือนขุดได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดอย่างนี้มันอ่อนเกินนะครับบางทีปลายมันยังเป็นหน่ออยู่เลยซึ่งเขาก็บอกผมว่าบางทีเขาลืมดูไปเป็นหน่อเลยมันก็จะเสียหายแบบนี้นะครับอ้าวอันนี้ก็คือเราอยากถ่ายเบื้องหลังไปด้วยว่าไอ้ที่ดีที่ดีดีแล้วไม่ดีเป็นยังไงก็ให้รู้ไปด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับตายตายเยอะเลย อ่าอันนี้ก็คือไผ่ที่เราเตรียมพร้อมที่จะส่งนะครับอันนี้ก็เป็นของลุงท่านหนึ่งซึ่งมามัดจำไว้แล้วด้วยนะอันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับจะให้มาดูอัปเดตหน่อยนะครับอันนี้ก็อันนี้ยังไม่ลดน้ำนะก็อาจจะมีเหี่ยวๆนี้ก็จะให้ดูนะครับบางบางต้นนี้แทงหน่อมาแล้วนะครับเนี่ยพร้อมส่งแล้วนะครับแต่จริงๆยังไม่ได้ส่งนะหมายความว่ายังไงก็คือยังไปเลี้ยงต่อนู่นแหละครับช่วงฝนนะครับแสดงว่าอีกประมาณอย่างน้อยสองเดือนถึงสามเดือนนี่เห็นไหมครับหน่อมันเป้งเลยแม่อยากจะเทียบจังเลยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ้าวนะครับหน่อมันเป็นยังไงก็ก็โอเคนะหน่อก็คือหน่อแล้วนะแต่ว่าขนาดของหน่อเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เราตัดสินใจได้ว่าถ้าเราอยากได้เร็วเนี่ยก็เง่าก็ดีแต่ยอมรับนะครับ ไม่มีแบบนี้ทุกอันนะเดี๋ยวจะบอกเอ้าก็ลุงรีวิวแบบนี้ก็ต้องส่งแบบนี้ดิไม่ใช่น่าจะไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ เองมั้งที่เจอนะครับแต่มันก็จะเจอเห็นไหมครับนั่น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 ก็เจอขนาดต้นมันแห้งนะเอออันนี้อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวลุงจะขออธิบายเสริมนิดหนึ่งคือเวลาเราส่งมาตรฐานเนี่ยนะไม่ใช่แบบนี้แห้งๆแล้วจะส่งไม่ได้นะอันนี้ไม่เกี่ยวเลยครับถ้ามันมีแตกอย่างนี้หรือว่าข้างล่างใช้ได้เนี่ยนะ ถ้าเป็นแห้งอย่างนี้ผมจะส่งเมื่อมันมีอย่างนี้แตกออกมานี่คือหน่อใหม่ นะครับ อ้าวให้ดูนะครับว่านี่คือสภาพสวยพร้อมปลูกแล้วเนี่ยหน้าตาแบบนี้ครับนี่เราก็จับมาเลี้ยงในแดด นะครับอันเน้นย้ำนะพอเราอยู่ในร่มเสร็จแล้วเนี่ย ประมาณหนึ่งเดือนเราจะจับตากแดดอย่างน้อย สองถึงสาม เดือนขึ้นไปจนกว่าจะรอเพื่อส่ง ตากแดดนะครับถ้าไม่ตากแดดไม่ได้เลยนะอยู่ในร่มเนี่ยมันจะสวยเขียวอ่อนเลยแต่พอตากแดดปั๊บใบไหม้ทันทีแต่ของเรานี่เราจะกร้านแดดไว้แล้วภาษาฝรั่งเขาเรียก hardening ผมไปจำจากป่าไม้มาเขาเรียก hardening ก็คือการที่จะให้มันกร้านนะครับนี่แบบนี้ครับกำลังกร้านอยู่ อ่านี่ครับนี่แบบนี้นะครับเนี่ยเรากร้านหมดเลยตัวอื่นด้วยนะครับเรากร้านแดดไว้นะครับถ้าไม่กร้านไม่ได้นะ นี่เรากร้านแดดไว้ครับ ถ้าเรากร้านแดดอย่างเงี้ยสภาพมันจะแลดูเหลืองๆแลดูใบที่มันแบบไม่สวยถ้าอยู่ในร่มรำไรแล้วอัดปุ๋ยนะโอ้โหอ่อนเขียวเลยแต่เวลาเราออกปลูกจริงนี่นะใบไหม้หมดใช้ไม่ได้ นะทีนี้คนก็ต้องเข้าใจบางทีมีผมเจอเหมือนกันบางคนก็บอกโอ้โหเขาไปเห็นที่อื่นทำไมเขียวอ่อนเลยทำไมมาเจอของผมนี่แบบแลดูมันคร้านๆแข็งๆเหลืองๆ อ่าเราก็ต้องอธิบายคำอธิบายคือแบบนั้นแหละครับถ้าเกิดเมื่อไรเราอยู่ในร่มอัดปุ๋ยเนี่ยมันสวยจริงแต่เราตากแดดเนี่ยมันจะมีปัญหานะเราก็ต้องมากร้านแดดซะก่อนกรมก็ให้รู้จักเรื่องของการผลิตเหง้า ขั้นตอนต่อมาเราเคยถ่ายแต่รูปของการตัดนะทีนี้หลังจากได้มาแล้วเนี่ยตอนนี้เราถ่ายขั้นตอนต่างๆเปิดเผยให้รู้ว่าเวลาเขาผลิตผลิตยังไงนะครับอันนี้หลังจากใส่ไปแล้วทวนอีกทีหนึ่งนะสามเดือนครับถึงจะเริ่มส่งได้นะครับแต่ถ้าเกินนั้นนะยิ่งดี นะครับโอเคนะครับลุงกรมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับให้ข้อมูลเรื่องของการผลิตเหง้าซางหม่นไว้ครับขอบพระคุณครับ